อู้อู้ร้อนร้อน
ย้อนแสงบ่ บ่ย้อน ชัดบ่ ครับมาเบิ่งนิ่มครับหม่องลุงเพิ่นบอกมาครับผมเพิ่นว่าอยู่ต้นบักทัน ข้างสระอโนดาตนะครับ ที่ว่ามาใส่เบ็ด ได้นิ่มนำเกาะไผ่อยู่นี่นะครับ เพิ่นว่าอันอยู่ต้นบักทันนะครับ ห้างบักใหญ่ว่าซั่น โอ้สิได้ลงน้ำนี่คิดว่าเพิ่นว่าพุดะ พุดะปาด พี่เลือกเลยครับข้างนี่ ใหญ่ครับ โอ้เอายากเติบสมพ่อเพิ่นเว้าเนาะลุง สั่นเสร็จลุงมาแล้วนี่ พุดะปาด เบิ่งเลยบักไก่นึงเลยนี่ พุดะ ว่ามันต้องเอามีดฟันลงเลย ว่าซั่น สิบ่มุนไปบ่นี่ผมว่านี่ ปาดหัวน้ำแหมคือมาพี่เลือกคักแท้ ว่ามันเพิ่งไว้หัวน้ำแหมพุดะ หาย โอ้มันต้องได้ขึ้นงาบักทันตัวนี้ ถ้าถางถึงต้นงาบักทันน่ะวะบ่ยากดอกแป๊บนึงเด้อ เคลียร์ก่อน ต้นควนจังหน่อยครับฮังมันใหญ่ครับทั้งฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยครับตกแห้งๆ ฮังมันหายเลยครับ ใส่ควนก่อน ซอยก่อน อ๋อหัวหน้าปีตาเบิดเลยครับพี่น้อง ดูดอก บ่มีหูเปิดเลย ปาดเฮ็ดจั่งใดสิได้ฮังงามๆให้พี่น้องเบิ่งบัด ซอยตอดขึ้นเนาะ ปาดเบิดละเสือเอากรรไกรมาก่อนไปต่อไปก่อน
ชนดี
แห้งแล้วงาเปียก
แห้ง หรือเปียกวะ มีใบอยู่นะ ทุบๆเลย
แสนจะลำบาก โอ้ ลำบากอีหลีครับ ทางนี้ โอ้
กลางน้ำ เป้จับให้
โอ้ย ได้แล้วครับ
ดึงมาเลย อู้
โอ้ ข้างงาหลายเลย ข้าง โอ้ย
อู้ อู้ หล่น หล่น
อ๋อ พ้อกันเรื่องๆ ครับ ได้แล้วบ่ ได้แล้ววะ
แม่น
เบิ่งแล้วครับ หัวน้ำพุ้นน่ะ สวัสดีครับผม มื้อนี้มาปลูกมันครับ ลุงไปเห็นฮังนิ่มฮังนี้ครับ เป็นขวดแล้วไปฮังนี้ เต็มเลยล่ะ ที่ว่าใหญ่ครับ เห็นฮังนี่ละใหญ่ครับกูโม ไปขึ้นไปขึ้น ปวดแขนเลยครับห้างนี่ ไปดับ โอ้โห ย้อนแสงบ่ บ่ย้อนบ่เห็นสัตว์บ่
บ่ ชัดอยู่
ป๊อดห้างบักใหญ่
บ่ค่อยย้อนปานใด
เบิ่งแขน เบิ่งแขนอะศอกเอาโลดน้อยไปเลย แปะขวดแล้วครับ ไปครับสำหรับคลิปนี้หมานๆนี่ครับ บ่ได้ตั้งใจไปหาดอกครับ ลุงเพิ่นบอก เฮ็ดเวียกก็เลยแวะมาเอา เราก็อยากกินแล้วมั้งเอาลูกให้เรากินครับ ไปลองปั่นเบิ่ง คันเพิ่นบ่กินก่อนเนาะ ว่าสิได้ฮอดขวดบ่ ไปครับสำหรับคลิปนี้สิลากันไปเพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีครับผม